สวัสดีครับ ผมนูนุชิตจาก KinKaew เก้า Shop วันนี้จะมารีวิว Hw หกสิบแปด Ultra ให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้นำเจ้าตัว Hw หกสิบแปด Ultra เออ Hw หกสิบแปด Ultra ก็จะเป็นตระกูลของ Hw ที่เป็นแอป Wear Fit Pro นะครับ พวก Wear Fit Pro ต่างๆ ที่เป็นรุ่น Hw แปด Max Hw แปด เอส อี อะไรเนี่ย Hw หกสิบเจ็ด Pro Max หรืออะไรที่ขึ้นด้วย Hw นะครับ ก็จะใช้แอป Wear Fit Pro นะครับ ทีนี้เจ้าตัว Hw หกสิบแปด Ultra เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับ กล่องเนี่ยจริงๆผมแกะไปแล้วแหละเนี่ยผมแกะไว้กล่องหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ก็คือแกะออกมาเนี่ยเขาก็เป็นกล่องนอกแบบนี้นะครับ ในกล่องนอกก็จะมีคู่มือเอ่อมีคู่มือ มีคู่มือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า แบบนี้เป็นรูปนาฬิกาอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูสวยดีอ่ามีบอกชี้ปุ่มนั้นปุ่มนี้นะครับทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ประมาณนั้น มีภาษาจีนภาษาเมนูภาษาจีนภาษาอังกฤษการเชื่อมต่อการโทรอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแอป WearFit ก็จะเขียน WearFit ตรงนี้นะครับเออสวยดีนะครับ แล้วก็ ภายในกล่องนะครับก็จะมีสายในรูปเนี่ยมีมีมาสองเส้นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้มาเส้นเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นสาย ยู ที เอ่อสาย ยู ที แบบนี้หนึ่งเส้นนะครับนี่ อันนี้เอาสีส้มมาให้เพื่อนๆดูเออแต่ที่จริงอะผมรีวิวแล้วผมใส่สีดำไว้ นะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแกะสลับให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะสายสีสาย ยู ที ยังมีอะไรอีกนะครับในกล่อง อ่ะในกล่องก็จะมีในกล่องตัวนาฬิกาอีกทีนะครับ แกะขึ้นมา ก็จะเป็นตัว Ultra อ่าก็จะเขียนไว้ว่า สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับนี่ body เป็นแบบนี้นะครับนี่ สวยๆแบบนี้แล้วก็มีสายชาร์จ อ่าสายชาร์จมาให้ในกล่องนะครับนี่ ชาร์จเป็น wireless charge นะครับ สามารถใช้ที่ชาร์จของเจ้าตัว Hw แปด Max Hw เอ่อ หกสิบเจ็ด Pro Max หรือว่า Hw แปด เอส อี ได้นะครับ ใช้ด้วยกันได้หมดเลย อันนี้ก็คือข้อดีนะ ถ้าสมมติถ้าสมมุติใครมีเจ้าตัว Hw แปด Max อยู่แล้วเนี่ย สามารถใช้สายชาร์จด้วยกันได้เลยนะครับ เออก็จะสะดวกดีนะครับ โอเค แกะกล่องเสร็จแล้วอ่าจริงๆผมได้มาลองใช้ลอง test แล้วแหละสักนิดหนึ่งนะครับ จะเรียกว่ามารีวิวก็ไม่เชิงนะครับ ก็จะเป็นการ preview ซะมากกว่า เพราะว่าผมได้ลองใช้เนี่ยก็ไม่นานนะครับ ประมาณ สอง วันเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ สอง วันเนี่ยอาจจะยังเก็บข้อมูลอะไรได้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับ แต่ขาดตกอะไรก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ body ของเขาเป็นขนาด สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ สี่สิบเก้า มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ Apple Watch Ultra ก็พูดง่ายๆแหละ ก็คือ Apple Watch Ultra Clone นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้มีหลายๆตัวนะครับที่ขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรออกมา แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวเนี้ยสามารถใส่เคสแล้วก็สาย Apple Watch ได้นะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า ใส่สายเนี่ย สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบห้า มิลลิเมตรได้นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเหล็กแหละ เป็นอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับ แข็งแรงนะครับ วัสดุแข็งแรง อ่า ปุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแข็งแรงนะครับ รูอะไรเจาะมาเนี่ยเนียนนะครับ อ่า เพื่อนๆดูใกล้ๆ อ่า รูลำโพงอะไรเงี้ย นะครับ ปุ่มเม็ดมะยงมะยมอะไรครับ แล้วก็มีข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเซรามิกนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า มันเหมือนพลาสติกนะ เออ แต่นี้ก็ยังไม่เคยผ่าดูนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกที่แข็งประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ มีน็อตจริง มีที่ล็อกสาย อ่า เพื่อนๆทุกคนก็จะถามหาที่ล็อกสายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกสายให้แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะเขียน สี่สิบเก้า มิลลิเมตรไว้นะครับ ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยนะครับนี่ กล้องซูมไม่ชัดสวยใช้ได้เลยนะครับ รูลำโพงลำโพงสวยใช้ได้ วัสดุเนี่ยดูพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายให้ดู ข้อดีของเขาที่มีที่ล็อกสายก็คือเนี่ยเรากดนะครับ เนี่ยกดเปลี่ยนสายได้นะครับ กดอีกฝั่งหนึ่งก็เปลี่ยนสายได้ อ่า สไลด์ออกแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาใส่เขาก็จะแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่สายสีส้มให้ดูเผื่อใครอยากเห็นสายสีส้ม นะใส่สายนะครับ ตรงนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับ ดำๆไว้ข้างบนนะ เหมือนเดิมทุกรุ่นนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า เขาก็จะล็อกนะครับ เนี่ย มีที่ล็อกสายเขาก็จะล็อกแบบนี้ สอดเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ใส่ง่ายมากๆ อ่ะ สายสีส้มก็จะดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ โอ้โห ขึ้นกล้องมากเลยสีส้ม <laughs> สีส้มดูโดดเด่นนะครับ ทีนี้หน้าปัดนะครับ หน้าปัดของเขาเนี่ยขนาด หมายถึงหน้าปัดที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จอแสดงผลนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะครับ ตัวเรือนเนี่ย สี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ หน้าปัดเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด หก แบบนะครับ เนี่ยถ้าเราหมุนไปเนี่ยมันจะมี หก แบบ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือตัวเนี้ยที่ผมอัพขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นรวมทั้งหมดเป็น เจ็ด แบบ ซึ่งผมว่า เอ๊ะ มันในตัวเรือนมันก็มีน้อยนะ แต่ว่าในแอปเนี่ยมีเป็นร้อยๆแบบเลยนะครับ สามารถอัปโหลดขึ้นได้เนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ว่าในตัวเรือนเนี่ยมีให้น้อยนะครับ แล้วเรามาลองหมุนกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรผมนับตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ มี เจ็ด แบบนะครับ อันนี้ก็คือวนซ้ำละนะครับ ตัวนี้ก็คือที่ผมอัพขึ้นมาจากแอปนะครับ เนี่ย แต่ว่าข้อดีของเขาคือหน้าปัดตัวนี้จะมีเข็มทิศให้ด้วยเนี่ย หน้าปัดแบบนี้นะครับ กดทีนึงนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีให้นะ เออ เป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะ สดแดงสดแบบนี้นะครับ นี่ก็โอเคนะ มีอยู่สองสีนะปัดนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ ชินกับการเลื่อนหน้าปัดแบบสไลด์อ่ะแล้วก็มีหน้าปัดที่เป็นแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนสีได้กดเปลี่ยนสีได้เออก็เก๋ดีนะครับอ่ะตัวนี้กดไม่ได้นะ <laughs> กดเป็นสีไม่ได้นะครับแต่ว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยสามารถกดได้จริงก็คือสมมุติฟังก์ชันเนี่ย Data นะครับกดเข้าไปก็เป็นฟังก์ชันนะครับอีกข้างหนึ่งกดเข้าไปก็เป็นควบคุมเพลงอันนี้ก็คือกดเข้าได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนได้แบบนี้เนี่ยเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับแต่ก็คือใช้แค่ฟังก์ชันนี้พวกอะไรเงี้ยกดไม่ได้นะก็ได้แค่สองฟังก์ชันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาลองอีกหน้าปัดนึงอ่าหน้าปัดนี้ก็เหมือนกันกดเข้า Data ได้นะครับเนี่ยกดเข้าควบคุมเพลงได้เหมือนกันเปลี่ยนสีได้เนี่ยกดอย่างนี้เป็นสีอ่าสีขาวก็จะสวยๆหน่อยนะครับเนี่ยเข็มทิศเขาก็จะหมุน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 เออมันก็เก๋ดีแล้วก็ตัวนี้นะครับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาที่ผมเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือหนึ่งแหละเข็มทิศที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็หมุนหานะครับศูนย์หนึ่งองศาเนี่ยถ้าถ้าเราตั้งไว้เงี้ยมันจะไม่แม่นนะครับเราต้องนอนครับอ่าเนี่ยเราก็หาทิศเหนือนะทิศเหนืออยู่ตรงนี้ศูนย์องศาทิศเหนือก็คือตรงนี้นะครับวิ่งไปทางนู้นนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าวัดระดับนะวัดระดับความสูงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดยังไงนะเขาเรียกว่าบารอมิเตอร์นะน่าจะเป็นพวกความดันบรรยากาศ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอช พี เอ คือน่าจะเป็นความดันหนึ่งบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อมันต้อง test ด้วยการแบบไปขึ้นที่สูงนะอันเนี้ยมันจะ test ยากนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง <laughs> เขาเรียกว่าความดันบรรยากาศก็คือหนึ่งบารอมิเตอร์นี่แหละนะครับประมาณนั้นอ่าวัดแรงดันนะพูดผิดนะต้องขออภัยไม่ใช่วัดความสูงนะครับวัดความดันบรรยากาศประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง เอช พี เอ อะไรเงี้ยถ้ายิ่งสูงขึ้นไปความดันบรรยากาศเขาจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมี screen saver นะครับมีพักหน้าจอแบบนี้นี่มีพักหน้าจอแบบนี้พอ screen saver พอหน้าจอเขาพักหน้าจอเนี่ยเขาก็จะเป็นเข็มๆแบบนี้นะครับไม่สามารถเลือกได้นะครับจะมีแค่แบบเข็มนะครับเหมือน Hw แปด Max นะครับเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับก็จะมีคีย์ลัดต่างๆที่เราเคยใช้มาการออกกำลังกายการควบคุมเพลง Data หรือว่าสภาพอากาศเนี่ยก็กดเข้าไปดูได้ทั้งนี้สภาพอากาศเนี่ยต้อง sync กับแอป Wear Fit Pro นะแล้วก็แชร์ Location Service ด้วยนะครับเขาถึงจะมีสภาพอากาศเลื่อนหน้าปัดจากบนลงล่างก็คือเนี่ย Bluetooth Calling นะผมเปิด Bluetooth Calling ไว้นะครับทีนี้เขาก็จะไปเชื่อมต่อกับมือถือที่เราเชื่อมต่อ Bluetooth Call ไว้เวลามีคนโทรมาเราสามารถกดรับสายได้นะครับจากตรงนี้ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยนะครับตัวเนี้ยก็คือเท่าที่ผม test เนี่ยนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้อยู่ในประเทศจีนนะประเทศไทยยังใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็มีเนี่ย short video control นะครับก็คือวิดีโอสั้นๆเอาไว้ control ได้นะครับแต่ว่ามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะ ผมลองละแต่ว่าเพิ่มลดเสียงเนี่ยได้นะครับ เวลาเราเปิด YouTube Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ แต่ว่าเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยยังทำไม่ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงด้วยนะครับ ก็เราได้ test test กับ iOS เนาะก็ยังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้พลิกข้อมือติดอัตโนมัติ เปิดตรงนี้ do not disturb ก็คือห้ามรบกวนนะครับ อันนี้ screen saver ที่ผมบอกไปว่าเวลาพักหน้าจอมันจะเป็นเข็มๆเขาก็จะบอกว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะเปลืองแบตนะครับ lock screen ได้นะครับ lock screen ได้เนี่ยเพื่อนผมว่า เอ๊ะ มากดแล้วทำยังไงนะ screen touch ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย กดปุ่มตรงนี้นะครับสามครั้งไอ้สามวินาทีนะครับ ไม่ใช่สามครั้ง สามวินาทีเขาก็จะ unlock แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ที เอ ที เอ เนี่ยต้องไปเปิดที่แอป Wear Fit Pro นะครับ ใช้งานนะนาฬิกาเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เพิ่มลดแสงนะครับ เราเลื่อนสไลด์เพิ่มได้อย่างนี้เลยเพิ่มลดแสงนะครับ จอเนี่ยสว่างมากๆเลยนะ อันนี้ เอ็น เอฟ ซี card นะครับ เอ็น เอฟ ซี card นาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยอ่า เอ็น เอฟ ซี card เนี่ยต้องใช้กับพวกที่เป็น กุญแจรุ่นใหม่เนาะที่ใช้กับ เอ็น เอฟ ซี นะครับนาฬิกาปลุกนะ ค้นหามือถือ นะครับอ่ะ กดค้นหามือถือได้ถ้าเราเชื่อมต่อแอปไว้นะครับเนี่ยเขาก็จะ สั่นเสียงแบบนี้ อ่าพอก่อนนะครับเออตัวนี้ดีค้นหามือถือได้ถ้าอยู่ในระยะบลูทูธนะเออบางคนนะครับบอกว่าไปทำงานแล้วค้นหาที่บ้านได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับ คือเขาต้องอยู่ในระยะบลูทูธที่เขาเรียกว่าอยู่ในระยะที่เขาอ่าเจอกันเนาะเออ ฟังก์ชันจากล่างขึ้นบนก็จะเป็น message ต่างๆ ข้อความต่างๆนะครับ ตัว message เนี่ยนะครับ เวลาที่เขาเด้งมาเนี่ย มันก็จะสวยๆนิดนึงนะ มันจะเป็นใสๆข้างบน เดี๋ยวผม insert ภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะเป็นใสๆเออนี่สวยดีนะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าปัดจากซ้ายไปขวานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เอาไว้สแกนแอปไว้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ที เอ นะครับ แล้วก็ Data แล้วก็อากาศอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้สามารถบวกลบได้นะในแอปนะครับเราสามารถเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าเพิ่มได้แค่ สาม อันนะครับ แล้วเมนูมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการเชื่อมต่ออันนี้ก็คือการเชื่อมต่อนะ เราใช้สแกนแอป Wear Fit Pro ในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็พวก Restart เนี่ยเราไม่ใช้นะ เพิ่มลดแสงเราพูดไปแล้วนะครับ ตั้งเวลาเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ มีตั้งเวลา มีเสียง เราจะให้สั่นหรือเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะเวลามีเขาเรียกว่า Bluetooth calling อ่ะมันจะปรับตรงนี้มันก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ มันก็แค่เพิ่มลดเสียงเพิ่มลดการสั่นได้นะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันจะปิดไปเลยไม่ได้นะเอออันนี้ก็ก็เป็นข้อสังเกตไว้นะครับ แล้วก็ สภาพอากาศบอกไปแล้วนะครับ ควบคุมเพลงควบคุมเพลงก็ต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ หรือว่า Watch Call นั่นเองนะครับ นาฬิกาจับเวลา stop watch นะครับ อันนี้คนละอันกันนะครับ กับการตั้งเวลา อันนั้นก็คือนาฬิกาปลุกนะ อันนี้เป็นแบบ stop watch เอาไว้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเลื่อนมาก็จะมีอันนี้ reset อันนี้วัดความดันนะครับ อันนี้เราต้องใส่วัดนะ เวลาวัดความดันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเซ็นเซอร์แดงๆกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้เป็นเลเซอร์นะครับยิงลงมานะครับที่เรานะครับ แล้วก็เขาก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ วัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแต่เราต้องใส่วัดนะ แต่ผมใส่วัดไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่ามือมันอยู่ลักษณะที่แบบยากนะครับเออมันจะจับยาก อ่า อ่าการวัด เขาจะใช้เวลาวัดสักประมาณเอ่อสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ อ่าตัวนี้จะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า เอส พี โอ ทู อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอวัดนานพอสมควรนะครับกว่าจะขึ้นนะครับ การเต้นของหัวใจก็มีมาให้อ่า อันนี้ข้อความข้อความที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ปิดเครื่อง เอส พี โอ ทู การเต้นของหัวใจ อ่าอันนี้ Screen Time Off ก็คือเวลาที่เราต้องการให้หน้าจอเนี่ยเขาปิดนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ สิบ วิก็พอนะครับ เครื่องคิดเลขมีมาให้นะครับ เครื่องคิดเลขมีมาให้ Data Data ก็เออบางคนถามหา Data นะครับ Data เนี่ยก็คือการออกกำลังกายต่างๆของเรานะ สเต็ปก็คือนับก้าวเดินเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะนับก้าวเดินตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็สะดวกดีแหละดูตรงนี้นะครับ วันนี้ผมเดินไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ อ่า อันนี้ก็คือ อ่าแอป Wear Fit Pro นะครับ การนอนอะไรต่างๆนะครับ การนอนเนี่ยเราต้องใส่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่นอนเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็คือใส่นอนไปเลยนะครับ อ่านาฬิกาปลุกนะครับ เราสามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้ นาฬิกาปลุกเนี่ยจะคนละอันกับนี่นะครับ แจ้งเตือนเนี่ย อันเนี้ยมันจะเหมือนแบบว่า เนี่ยนับถอยหลังทำกับข้าวอ่ะสามสิบนาทีนะ เราทำกับข้าวทิ้งไว้ห้านาทีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปดูอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เป็น reminder ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็จะมีตั้งค่าหลายๆตัวตรงนี้นะครับ พลิกข้อมือติดอัตโนมัติ สกรีนนะครับ brightness screen นะครับเอ่อ เราก็สามารถ เลือกได้นะครับว่ากี่วินะครับ ให้เขาแบบสว่างอยู่นะครับ Screen Time Off ก็คือให้หมดเวลานะครับ Language นะครับ ก็จะมีหลายภาษานะ มีรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งภาษาไทยให้ดู มีภาษาไทย การตั้งค่า การตั้งเวลา เราสามารถตั้งเวลาเองจากตรงนี้ได้นะครับ ความสว่าง ตั้งค่าการ ตั้งค่าการโทรก็เป็นการโทรนะครับ เสียงและสั่น สายเล็กเข้าสั่นเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับนี่โหมดห้ามรบกวน เตือนสุขภาพ เตือนสุขภาพเนี่ยก็คือพวกเตือนดื่มน้ำ เตือนนั่งนานนะครับ พักสายตาอะไรต่างๆนะ เตือนเลื่อนไถลก็มีนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอเทสก่อนนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้นะครับ โหมดประหยัดพลังงานนะถ้าถ้าเกิดเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยเขาก็จะเป็น screen off แบบนี้นะครับ อ่า อ่ะกดค้างเขาก็จะออกไปอ่ะรหัสผ่านตั้งได้ด้วยนะ รหัสผ่านเนี่ยนะครับถ้าใครตั้งไว้เนี่ยจดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าวิธีรีเซ็ตเนี่ยก็คือต้องไปรีเซ็ตในแอปเลยนะครับมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับการเชื่อมต่อมือถือเกี่ยวกับปิดเครื่องรีสตาร์ทแล้วก็คืนค่าโรงงานอ่าในตั้งค่าเนี่ยหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้แล้วก็หน้าปัดตัวเมนูต่างๆเนี่ยเลือกได้ไหมนะครับเลือกได้นะครับกดเข้าไปเลือกตรง อันนี้มีอุตุนิยมวิทยาด้วยนะมี ยู วี บอกด้วยนะครับ อุณหภูมิร่างกายวัดอุณหภูมิร่างกายได้ด้วยนะครับตัวเนี้ย อ่ากำลังวัดอยู่นะเดี๋ยวผมลองวัดเล่นๆนะครับมีวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยนะครับเออน่าสนใจนานไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ก่อน นะครับรีโมทคอนโทรลก็อย่างที่บอกนะเออวัดอุณหภูมิร่างกายอัตราการน้ำตาลในเลือดอะไรพวกนี้น่าจะต้องไป เปิดในแอปนะครับตัวนี้โอเคอันนี้จับคู่ Watch Call Watch Call เนี่ยเราต้องจับคู่กับมือถือก่อนนะครับอ่าจริงๆก็จับคู่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจับคู่ไว้ให้เลยแล้วกันนะครับเปิดตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะจับคู่นะครับ พอเราจับคู่ Watch Call เนี่ยเสียงต่างๆมันก็จะไปออกที่นาฬิกานะครับอ่านี่เราก็ก็ต้อง มาคอยปิดคอยเปิดตรงนี้เอาเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วหน้าปัดเมนูเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมนะครับเปลี่ยนได้นะครับกดเม็ดมะยมสองครั้งเนี่ยก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เออนี่ก็เท่ดีนะครับ เนี่ยหมุนได้จริงนะครับเม็ดมะยมหมุนได้จริง หมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นโหมดแบบนี้ สวยดีเออ แบบนี้ก็ได้นะครับ หมุนหมุนได้เลื่อนเลื่อนได้ หรือแบบทั่วไปนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็จะสวยๆหน่อยเวลาสังเกตดูนะครับเวลาที่เราเลื่อนไอคอนตัวนี้มันก็จะดุงดุยนะมันก็จะพองๆเหมือน bubble นะครับตัวนี้ก็สวยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับในเมนูอ่ะแล้วทีนี้นะครับเจ้าตัว Short Video Control เนี่ยที่ผมบอกไปนะครับมันก็จะเพิ่มลดเสียงได้นะครับอย่างเช่น เราเปิดอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเปิด YouTube อยู่นะครับ อ่ะ เปิดวิดีโอสั้นอันนี้ก็คือเสียงจากนี่นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะนะ นะครับเปิดนานไม่ได้ อ่านี่ก็คือเพิ่มเสียงเขาก็จะไปเพิ่มลดเสียงในนู้นนะครับในมือถือ ผมกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเขาก็ไม่ไปนะเอออันนี้ผมใช้หรือว่าผมใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะแต่ว่า กดเล่นได้กดหยุดได้เออ นะครับ แต่ว่าให้เลื่อนวิดีโอเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเพิ่มลดเสียงเนี่ยได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ short video ก็จะมีเอาไว้เป็นลูกเล่นประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาลองโทรกันดีกว่านะครับเพราะเมื่อกี้ผมได้เชื่อมต่อการโทรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองโทรกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมโทรไปเอ่อ สิบเอ็ด สิบสองเหมือนเดิม <laughs> นะครับ อ่ะทีนี้ เขาก็จะโทรนะครับนี่ อ่ะ ขอจบการสนทนาไว้ประมาณนี้นะครับ เสียงนะครับ เสียงของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังดีกว่านะครับ
Razor blade. We are designed to love and
ประมาณนี้นะครับเสียง
and repeat it all again. I get stuck in the world's too loud. Things don't look up when you're going.
อ่าอันนี้คือควบคุมเพลงนะครับ มีโฆษณาด้วย
You see tonight it could go either way.
ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ เอาเข้าจอเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
We are designed. You know I'm down for.
อ่ะประมาณนี้นะครับ กด Previous ได้ ลดเสียงได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสียงในการ control ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของเขาที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นอื่นอ๋อผมลืมพูดอันนี้ไป มีหน้าปัดหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกม เออ มีหน้าปัดหนึ่งที่เป็นเกมนะ มันก็เป็นเกมแบบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าปัดธรรมดาเนี่ยเอาไว้ได้นะ เขาก็จะบอกเวลา แต่ถ้าเราอยากอยากเราอยากจะเล่นเกมเนี่ย เราก็สามารถกด play ตรงนี้ได้นะครับ อ่า ทำไงครับ กดเลื่อนเลื่อนไป เขาก็เก็บฟุตบอลนะ เป็นเกมเก็บฟุตบอลครับ แบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยก็ประมาณเนี้ยพอให้แบบว่าแก้เบื่อได้นิดนึงนะครับ นี่ ถามว่าลื่นไหมนะเขาก็ลื่นดีนะ แต่ว่าเราก็คงไม่มานั่งเล่นเกมวันนี้นะครับ เล่นในมือถือน่าจะสนุกกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นหน้าปัดตัวนี้ที่มีเกมนะครับ มีเกมเกมเดียว อ่า จะเป็นอีก ถ้าเป็น Ultra แปด Pro เนี่ยจะมีถึงสี่เกมนะครับ หมุนเม็ดมะยมเปลี่ยนได้จริงนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ หน้าปัด อ่า เปลี่ยนสีได้แล้วกดเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็จอเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นจอ ไอ พี เอส นะ สีสันเนี่ยคมชัดมากๆเลยนะครับ คมชัดเหมือนมือถือเลยนะครับ แต่ยังไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี นะครับ เพราะจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ใน อ่า นาฬิการาคาเท่านี้นะ เพราะว่าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ในแอป Dewar Fit Pro นะครับ ที่เชื่อมต่ออยู่กับ หก Hw หกสิบแปด Ultra นะครับ ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยจะมีไอคอนที่เป็นไอคอนแชทนะครับ แบบนี้ เพื่อนๆดูไอคอนที่เป็นไอคอนแชทนะครับ เล็กๆนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแชทในแอปของเขานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง test นะครับว่า จะแชทกันยังไงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการ invite member หรือก็เป็นการแชทเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าเพื่อนที่ใช้แอปไอตัวนี้ร่วมกันกับนาฬิกานะครับ แล้วก็ เจ้าตัวแอปนะครับ Wear Fit Pro เนี่ยเขาก็จะมีหน้าปัดให้เลือกนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะครับมันเยอะมากๆนะครับ มีทั้งแบบที่เสียตังค์นะครับ แล้วก็แบบที่ฟรีนะครับ แบบที่เสียตังค์เนี่ยก็จะสวยหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแบบฟรีด้วยแบบฟรีก็สวยนะครับแต่มันมีเยอะจริงๆนะครับอ่าอย่างเช่นผมกดเข้าไปนะครับเนี่ย มีเป็นร้อยๆนะครับหลายร้อยแบบเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่นาฬิกาได้เลยนะครับ ทั้งนี้สามารถ customize นะครับ หรือว่าเลือกรูปตัวเองเนี่ยเป็นภาพหน้าจอได้นะครับ โดยเข้ามาที่ Edit นะครับ เราก็มาเลือกรูปของเราที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อัพขึ้นไปที่เจ้าตัวนาฬิกาได้เลยครับ แล้วก็ในแอปนะครับเจ้า Wear Fit Pro เนี่ยก็จะมีนะครับฟังก์ชันการออกกำลังกายให้ดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่อนุญาตดีกว่านะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการออกกำลังกายนะครับ ต่างๆเนี่ยให้ดูนะพวกเกี่ยวกับความดันการเต้นของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมาโชว์หน้านี้นะครับ แล้วก็จะมี exercise ก็คือมีวิดีโอสอนการออกกำลังกายต่างๆในแอปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ device ก็คือที่ผมบอกว่าเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะขึ้นไอคอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ย connected แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถนะครับค้นหานาฬิกาได้เนี่ย นาฬิกาก็จะสั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมกล้องนะครับ เปิดนะครับเขาเรียกว่าเปิดเขาเรียกเปิดสภาพอากาศได้ด้วยนะครับ Heat Reminding การแจ้งเตือนนั่งนานดื่มน้ำการพักสายตาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีในนี้นะครับ แล้วก็นะครับก็จะมีเยอะแยะเลยแหละนะครับ ส่วน Wallet เนี่ย ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในประเทศจีนนะประเทศไทยยังไม่มี Notification ต่างๆนะครับ ก็มีมาเยอะนะครับ มี Line Face ไอ จี อะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ แต่ว่า Facebook Messenger เนี่ย Facebook Page Messenger อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นในนี้นะครับ ทีนี้ บาง Android บางรุ่นเนี่ย ตัวเนี้ย Messenger เนี่ยจะยังไม่มีนะครับ แต่ว่าใน iOS เนี่ยมีนะ นะครับ พวก Line Face ไอ จี อะไรต่างๆเนี่ยมีมีทุกทั้ง Android และ iOS นะครับ แล้วก็ Other Setting Other Setting ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่คือเปิดนาฬิกาให้เขาเรียกว่าพี่ข้อมือติดอัตโนมัติต่างๆก็มีประมาณนี้ครับ Firmware Upgrade Restore นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆลองเข้ามาเล่นได้นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เป็นเจ้าตัวอัพรูปขึ้นไปนะครับ อัพรูปขึ้นไปหน้าจอครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือมาพรีวิวให้เพื่อนได้ดู อยากให้เพื่อนได้เห็นว่าเออเจ้าตัว body เขาเนี่ยก็สวยงามนะครับ ตัว body สวยงาม สีจะออกเป็นสีเขาเรียกว่า สี Starlight หรือสีแบบ ลักษณะเหมือนแบบ สีเงินที่ออกเป็นสีทองจะไม่ทองนะ มันจะเป็นเงินเงินแล้วก็ออกปนทองนิดๆนะครับ ก็จะเรียกว่าเออสีทองเลยก็ไม่ใช่นะ แบบเนี่ยเพื่อนๆจะดูว่าจะเป็นเหลือบสีเงินนะครับ แล้วก็เวลาที่จอไม่ได้แสดงผลนะครับ สมมุติถ้าไม่ได้มี screen saver อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะแสดงหน้าจอเนี่ยดำสนิทดีนะครับ เออเพื่อนๆดูไม่ แสงเนี่ยลอดน้อยมากนะ กระจกจอสวยมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็งานเขาก็เนียนดีนะครับ สวยดีนะครับ สายให้ให้มาก็ อยู่ในลักษณะที่โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตของเขานะครับ ก็คือปุ่มเม็ดมะยมนะครับ กับปุ่มเนี้ยเขาจะใช้งานเหมือนกันนะครับ เออจะใช้งานแบบเดียวกันเลย กดอะไรก็ได้เหมือนกันนะ ปิดเปิดเครื่องก็ได้เหมือนกัน และปุ่มด้านข้างเนี่ยก็มีฟังก์ชันจริงนะครับนี่ ก็จะมีพวกนั่นนี่นู่นขึ้นมานะ เป็นคีย์ลัดนะครับ มีวัดอุณหภูมินะ หรือว่าก็กดแอปทั้งหมดก็ได้ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยาก ฟังดูคีย์ลัดอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ ผมจะสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัว Hw หกสิบแปด Ultra ตัวนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยขนาด สี่สิบเก้า มม นะครับ ก็จะค่อนข้างหนักนะ ถ้าเทียบกับกับผู้หญิงข้อมือเล็กๆเนี่ยน่าจะไม่เหมาะนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยใส่ได้สบายอยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าใครใส่ สี่สิบห้า มม ได้นะครับ ผู้หญิงนะครับก็ใส่ตัว สี่สิบเก้า มม ได้ ซึ่งขนาดเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Hw แปด Max นะครับ ที่ผมมีอยู่นะ เนี่ยตัวนี้นะครับที่ใช้งานประจำอยู่นะครับ ไซส์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ และจอเนี่ยเขาสว่างนะครับ จอเนี่ยสีเนี่ยสัตว์เนี่ยสว่างมากขึ้น ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยผม test มาวันสองวันเนี่ยแบตก็ยังไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะต้อง test กันยาวๆอีกทีหนึ่งว่าแบตเขาใช้งานหนักๆเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเรารีวิวอยู่นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยใช้งานตลอดเวลาในตอนรีวิวเนี่ยลดไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าลดน้อยนะอ่าก็ถือว่าลดน้อยอยู่ แต่ว่าความอืดของแบตเนี่ยต้องไปลองกันอีกทีนึงเพราะใช้เวลาลองเป็นอาทิตย์นะครับ ทั้งนี้หากใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะนำนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะครับ มาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ หากใครสนใจนะครับ สนใจสั่งซื้อรุ่นไหนก็ตามนะครับ สามารถ ทักแชทนะครับ หรือว่าเข้าไปดูในลิงก์ Shopee ไลน์ แอด หรือว่าแฟนเพจของเราได้ทุกช่องทางนะ เออ เราจะมีอยู่แค่ชื่อเดียวนะครับ คือ KinKaew เก้า Shop นะครับ ถ้าเป็นชื่ออื่นไม่ใช่ร้านเรานะครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะ test แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวรุ่น Hw แปด Max หรือ H หรือ Ultra แปด Pro Smart Watch ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ แล้วเจอกันครับ